เราเรามาดูขั้นตอนเรามาดูป้าๆเขาดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีการผลิตโตยเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะมาไปดูเราจะพาไปดูการผลิตก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถึงจะมาแนะนำสินค้าแห่งกรรมนะคะ โอเคตามไปดูเลยว่าป้าๆเขาทำอะไรกันบ้าง
สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนม่วงม่วน
อันนี้กำลัง
ในหมู่บ้านห้วยม่วงตำบลปงตำอำเภอไชยปราการ
ม้วนกล้วยค่ะกล้วยม้วนเนี่ยจะเป็น
จังหวัดเชียงใหม่
กล้วยฉาบ
กำลังไลฟ์สด
กล้วยฉาบมาสเตอร์คาราเมลเนาะ
แนะนำสมาชิกและสินค้าหลากชนิด ผ่านเพจเฟซบุ๊ก
นี่ อันนี้คือการทำกล้วยฉาบ
ม่วงม่วนมันกัลยาและนานาผลไม้แปรรูป
ถุงเนี่ยราคาห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าซื้อ โอเคค่ะวันนี้ที่จะมาวันนี้จะมาให้ดูเนี่ยจะมีเป็นมันกระยาทอดนะคะนี่คือมันกระยาทอดกรอบนี่คือรสดั้งเดิมนะคะเห็นว่าผิวขาวมากน้ำมันมามีเลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะเน้นว่าจะลดน้ำมันให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ถึงแม้มันจะเป็นของทอดเนี่ยเราจะกินของทอดเนี่ยก็ต้องแบบทอดที่มัน เพื่อมันลดน้ำมันที่สุดนี่ค่ะอันนี้จะเป็นมัน ที่คลุกผง ค่ะมันคลุกผงเนาะนี่จะเป็นรสชาติปาปริก้าค่ะ
การตลาดออนไลน์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนม่วงม่วน ช่วยสร้างการรับรู้และเพิ่มยอดขายได้ดีครับ แต่สิ่งสำคัญคือสินค้าที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค สินค้าของชาวบ้านแปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตรในชุมชน โดยเฉพาะมันฝรั่งที่แปรรูปเป็นมันกัลยาทอดกรอบ โดยผ่านกระบวนการทางความคิด หาวิธีแปรรูปสินค้าให้ถูกปากผู้บริโภคและควบคุมการผลิตให้ได้มาตรฐานครับ
ในขั้นตอนการแรกๆที่เขาจะมาผสมอย่างอี้นะเจ้า ต้องมีการแบบว่า ผสมออกมาเรียบร้อยต้องมีหมู่ป้าๆเขาเนี่ยต้องเป็นนักชิม ต้องจิ้มออกมาอันนี้เกมตะได ค่าเกมของมันอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามอันนี้สี่วัดออกไปกับความเกม แล้วทีนี้เอาเอาให้คะแนนแต่ละอันเนาะให้คะแนนแต่ละอันมารวมกันว่าอันใดจับ แล้วทีนี้มาก็โรยลงมติกันว่าได้แค่ หนึ่งช้อน แค่นั้นนักเหล่านั้นไปก็จะเค็มน้อยเหล่านั้นไปก็จะจาง
ในพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นแหล่งของสินค้าอยู่แล้วเราขายทำให้คุณภาพสม่ำเสมอ แล้วก็ขายแบบไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสารกันบูดเนี่ยค่ะแล้วก็ทำออเดอร์ต่อออเดอร์สดใหม่เสมอค่ะ พยายามโชว์ตรงนี้เพื่อที่จะให้ สินค้าของเรานะคะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเพราะว่าผู้บริโภคปัจจุบันนะคะก็คือร้านค้าค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องโชว์จุดเด่นที่สุดของร้านค้าของเราให้ผู้บริโภคสนใจค่ะ
นอกจากมันกัลยาทอดกรอบแล้ว ชาวชุมชนห้วยม่วงยังมีสินค้าอีกหลายชนิด อาทิ กล้วยสอดไส้ลิ้นจี่ กล้วยฉาบบัตเตอร์คาราเมล บานาน่าเอเนจีบาร์ ข้าวแตน และน้ำพริก โดยมีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เข้าช่วยสนับสนุนการพัฒนาสินค้าและการตลาด
ผลสำเร็จที่เห็นชัดเจนก็คือ การที่เราสามารถจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ ซึ่งเป็นความ มุ่งหวังและวัตถุประสงค์ของโครงการว่าชาวบ้านต้องยืนยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง แม้ว่าโครงการจะจบสิ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่เห็นชัดเจนคือเรื่องรายได้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ชาวบ้านในพื้นที่สามารถมีรายได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้เวลาว่างนะครับ มาเรียนรู้เรื่องของการผลิตผลทางการเกษตรได้อย่างเป็นอย่างดีครับ
ปัจจุบันสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนม่วงม่วนร้อยละเจ็ดสิบเป็นการขายผ่านช่องทางออนไลน์ ที่เหลือวางขายในชุมชนและสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ด้วยเกือบสองปีของการผลิตและจำหน่าย ก็ทำให้ทางกลุ่มสามารถรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ และสร้างรายได้เสริมแก่สมาชิกได้เป็นอย่างดี
เลยนะคะ
พยุงศักดิ์ศรีวิชัยไทยพี
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของ
บีเอส รายงาน
นี้จนถึงสิ้นเดือนธันวา